ครับถ้าพูดถึงเส้นวาสนาแล้วนะครับ มันก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่จุดที่มันจะขึ้นนะ ถ้าขึ้นเส้นชีวิตก็แบบหนึ่ง เส้นสมองก็แบบหนึ่ง นะเกิดบนส้นข้อมือก็ความหมายอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาวันนี้ก็มีโอกาสดีก็จะมา เรียนรู้ดูเส้นวาสนาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเป็นในลักษณะของวาสนาแปดแบบก่อนแล้วกันนะครับ แปดแบบในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่ามีแค่แปดนะ มันมีเยอะกว่านั้นอีก แต่จะค่อยๆไล่ไป แต่ยกตัวอย่างเอามาสักแปดเส้น ลักษณะการเกิดก่อนแล้วกันนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อย่างแบบที่หนึ่งเนี่ยครับ ก็คือจะเป็นเส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตนะ แต่อยู่ตอนล่างนะ เพราะจะแบ่งโซนไว้เนี่ยก็คือ เส้นตัวนี้แบ่งนี่คือข้างล่างนะ ตรงกลาง แล้วก็นี่ข้างบนนะครับ ส่วนข้างบนนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเส้นวาสนาที่เกิดจาก ล่างสุดแล้วก็ยาวลากขึ้นมานะครับ ยาวลากเข้าไปถึงเนินเสาผ่านเส้นสมองไปได้นั่นแหละ อันนี้เป็นลักษณะของว่าเมื่อมันมีเส้นชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือวาสนาที่ จะดิ้นรนจะต่อสู้นำความสำเร็จอะไรต่างๆมาให้กับตัวเอง เจ้าตัวจะต้องลงมือทำด้วยรับผิดชอบ การงานสูง เส้นที่มันมีลักษณะยาว เรียกว่ามีเงินใช้ไม่ขาดมือได้เหมือนกัน แต่เงินตัวนี้มันก็ต้องเหนื่อย มันก็ต้องหาก็ต้องดิ้นรนเอง เป็นวาสนาที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ นะที่มันเกิดขึ้นไปยาวๆนี่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงจะสร้างฐานะรากฐานความมั่นคงของตัวเอง จะมีความมั่นคงได้ในอนาคตได้นั่นเองนะครับ ตัวที่ออกจากเส้นชีวิต ที่อยู่ตอนล่างเลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าเส้นมันจะต้องไม่ขาด ถ้าเส้นวาสนาหมายเลขหนึ่งนี้ยาวไม่ขาดตอนนะครับ ก็จะมีความมั่นคงในเมื่อตอนอายุที่มากขึ้นไปได้นั่นเอง สุขสบายได้ตอนแก่ได้นั่นเอง เพียงแต่ว่าในช่วง หนึ่งจะต้องต่อสู้มากหน่อย เพราะมันตัดลากเข้าในที่ลำบากขึ้นไปนี้นะครับ นี่คือหมายเลขหนึ่งนะ ต่อไปจะเป็น แบบที่สองก็เกิดข้างเส้นชีวิตเหมือนกัน แต่จุดนี้จุดที่มันอยู่ตรงกลางนี่นะ อันนี้ถ้าพูดถึงในลักษณะของการสร้างเนื้อสร้างตัว ก็จะอยู่ในช่วงของวัยกลางคน นะครับ วัยกลางคนก็จะมีฐานะความมั่นคงได้จากความบุกเบิกมุ่งมั่นของตัวเองสูงได้เหมือนกัน อย่างเส้นวาสนาหมายเลขสามนี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะ จุดนี้ลากขึ้นมาเนี่ย เป็นวาสนาที่เกิดขึ้นมาบนข้างเส้นชีวิตเหมือนกัน แต่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเพื่อนหน่อย จุดนี้ก็ถือว่า ดีในลักษณะที่ว่าเจ้าของมือจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จหรือตั้งแต่อายุยังน้อยนั่นเองนะครับ เพราะมันเกิดอยู่ในช่วง เรียกว่าช่วงต้นๆของเส้นชีวิตก็ได้นะช่วงนี้ อยากจะมีกิจการอะไรเป็นของตัวเอง สามารถมีได้ก่อนอายุ สามสิบ ได้เหมือนกันนะครับ ตัวของเส้นวาสนาที่เกิดบนข้างเส้นชีวิต ในจุดของหมายเลขสามเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นนักบุกเบิกสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ มีกิจการงานของตัวเองได้ ถ้าหากว่าเส้นอื่นๆในมือดีประกอบด้วยนะครับ อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลและจะพูดต่อไปในอนาคตเนี่ย มันก็คือความหมายลอยๆของเฉพาะเส้นวาสนาเท่านั้น เพราะในหลักการดูจริงๆแล้ว มันไม่ได้ดูแค่เส้นวาสนาตัวเดียว มันดูทั้งฝ่ามือนั่นแหละนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสี่ก็คือจุดนี้ เส้นวาสนาเกิด บนเนินจันทร์ อ่า ไอตัวนี้นี่ จะเรียกว่าเป็นเส้นที่เราเห็นบ่อย นะครับ คนโชคดีมักจะมีเส้นวาสนาลักษณะแบบนี้เกิดจากเนินจันทร์ ในหลักๆความหมายของมันก็คือผู้มุ่งความสำเร็จที่มีความรักหนุนนำนะครับ หนุนนำยังไงก็มันเกิดอยู่บนเนินจันทร์ เนินจันทร์นี้ก็คือเรียกว่า เป็นคนอื่นเป็นเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเราเอง มีเสน่ห์แก่ปวงชนทั้งหลายทั้งมวลนะครับ คนที่มีเส้นวาสนาเกิดบนเนินจันทร์เนี่ย เรียกว่ามีเสน่ห์แต่แก่ผู้คนทั่วไปนิยมยกย่องนะครับ จะสร้างฐานะความมั่นคงทางทรัพย์สินของตนเอง โดยมีบุคคลอื่นเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนดี เรียกว่าได้เพศตรงข้ามได้คู่ครองนั่นแหละมาส่วนหนึ่ง มาสนับสนุนนะครับ เพื่อนฝูงช่วยเหลือ ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูลูกน้องบริวารสนับสนุน หรือในโอวาท เรียกว่ารวยได้แบบไม่ยาก การสนับสนุนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแค่ทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับ มันหมายถึงว่าการให้คำปรึกษาที่ดี ให้โอกาสที่ดีด้วย อาชีพที่เหมาะ กับคนที่มีเส้นวาสนาแบบนี้เกิดบนเนินจันทร์นะครับอาทิเช่นอาชีพที่เหมาะก็คือดารานักร้องนักแสดง ดาราตลกพิธีกรต่างๆ สายศิลปะสายการแสดงต่างๆนะครับ แพทย์ทนายความเป็นต้นนะครับ คนบุคคลที่ มีเส้นวาสนา ในเส้นที่สี่ เส้นหมายเลขสี่นี่ถือว่าดีนะครับ การสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศนะมันก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งนะมีตัวสนับสนุนเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะทำอาชีพค้าขายส่งออกในหรือต่างประเทศเนี่ยถ้าได้ตัวนี้เข้ามาก็คือจะประสบความสำเร็จได้นั่นเองถ้าเส้นไม่มีตัว ตัดตัวเสียเส้นไม่ขาดตอนด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงหมายเลขห้านะครับเส้นวาสนาขึ้นบนสมองนะ เกิดบนเส้นสมองนะเส้นวาสนาหมายเลขห้านี่นะครับ คนที่มีเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นบนเส้นสมองยาวเข้าไปถึง เนินเสานะครับ เรียกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีคำว่า จากมันสมองความคิดแผนการของตัวเองเป็นหลัก เส้นวาสนาเกิดบนเส้นสมองเนี่ยก็จะสร้างฐานะขึ้นมาได้จากสติปัญญาการบริหารการวางแผน โดยการบุกบั่นมุ่งมั่นด้วยตนเอง จะประสบความสำเร็จเมื่ออายุ สามสิบห้า ปีล่วงไป นะครับแล้วก็จะมีเกียรติมีชื่อเสียง คนที่มีเส้นวาสนาเกิดบนเส้นสมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดใดๆก็แล้วแต่นะ มันจะต้องมีคำว่าชีวิตต้องดิ้นรนด้วยความรู้ความสามารถของตนเองเป็นหลักก่อนเสมอ มีความเก่งเฉพาะทางด้วยนะบางคนก็ เป็นนักปราชญ์ คิดค้นอะไรใหม่ๆดีๆออกมา เป็นนักนโยบายวางแผนต่างๆคิดค้นพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวอะไรต่างๆใหม่ๆเนี่ยก็คนพวกนี้แหละที่มีเส้นสมองลักษณะแบบนี้นะ ที่เกิดบนเส้นสมองนะครับ หากมีเส้นอาทิตย์ที่ดีเนี่ยก็จะมีคน มีอำนาจเป็นบารมีมีคนยำเกรงนะเรียกว่ามีชื่อเสียงมีความเก่ง ความสามารถจากความสามารถของเจ้าตัวนะครับ หมายเลข หมายเลขห้านะที่ มีเส้นวาสนาเกิดบนเส้นสมองแต่ตัวนี้มันก็มีจุดจุดที่เกิดที่ขึ้นที่ไปของมัน จะมีแตกต่างกันบ้างก็คือ ในลักษณะที่จุดที่มันเกิดบางคนอาจจะเกิดอยู่ใต้เนินเสา บางคนอาจจะเกิดอยู่ ฝั่งมาทาง เนินอาทิตย์อย่างมือตัวอย่างเนี่ย บางคนอาจจะอยู่ตรงปลายหน่อยๆนึงก็อ้อมลากโค้งไปหาเนินเสาอย่างเงี้ย มันก็จะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขหกนะครับหมายเลขหกเป็นเส้นวาสนาที่เกิดบนเนินศุกร์ อ่าแล้วก็ลากยาวดูในภาพนี่นะครับลากยาวเข้าไปถึงเนินเสาได้ ไม่ขาดตอนนะไม่ขาดตอนไม่ชำรุด แต่มันก็ต้องมีเส้นตัดอยู่แน่ๆนะไอ้จุดนี้นะ ถ้ามีเส้นที่ดีนะครับเรียกว่ายาวเข้าถึงเดินเสาไม่ขาดตอนแล้ว ถือว่าเป็นเส้นที่ดีมากเส้นหนึ่ง แต่ก็หายากอยู่นะครับคนที่มีเส้นวาสนาแบบนี้ ในลักษณะคนที่มีเส้นวาสนาแบบนี้หน้าที่การงานการเงิน มักจะมี มักจะมีคนในครอบครัว หาไว้ให้แล้วก่อนด้วยส่วนหนึ่งนะ ตนเองต้องมารับสานต่อกิจการที่มีอยู่ และก็จะไม่มักไม่ขาดคนสนับสนุนไม่ขาดการสนับสนุนจากญาติพี่น้อง จากคนในครอบครัว ได้รับการช่วยเหลือทั้งการเงิน เป็นผู้ที่จะได้รับความไว้วางใจให้ดูแลกิจการต่างๆ ของคนในครอบครัว หากมีเส้นหลักหกเส้นที่ดีนี่รับรองว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะลงทุนในสิ่งต่างๆได้ในวงเงินที่มากได้นั่นเองนะครับ การเงินหลักทรัพย์เครดิตดีทั้งชีวิตได้รับมรดกตกทอดอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกัน นะถ้าเส้นมันยาวดีนะครับแต่ถ้ามันก็มีนะ เส้นยาวไปแล้วไปตกอยู่ในตำแหน่งที่เราลำบากเนี่ย อันนี้แหละลำบากสมชื่อเลยนะลำบากแบบใดยังไงล่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันตกมันมันมันไม่สามารถผ่านเข้าไปถึงเส้นสมองได้นะโอ้อันนี้เขาเรียกว่าทำงานเพื่อคนอื่นเลยนะ ถูกคนอื่นถูกคนในครอบครัวแหละเบียดเบียนตัวเองต้องเหนื่อยต้องลำบากเดิ้นรนหาเลี้ยงคนอื่นเขา ยิ่งถ้ามีเส้นจากเนินสุขมาตัดเนี่ย ญาติพี่น้องไม่ส่งเสริมนะเนี่ยมันจะมีความหมายที่ผันแปรไปได้อีกเหมือนกันแต่ในที่นี้เอายกตัวอย่างมาให้ดู ใน เส้นวาสนาที่จากเนินสุขขึ้นไปแล้วดีๆยาวๆนะครับ